จ้า เปิดเสร็จแล้วเด้อจ้านี่ เดี๋ยวแม่น้องเจ้านายสิพาย่างเบิ่งเด้อจ้า ตีน นี่ สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนเลยเด้อจ้า
สวัสดีครับ
แน่นแน่นแน่นพ่อน้องเจ้านายย่างมาเจอนี่นะโอ้ยเห็นแน่พ่อน้องเจ้านาย
อืม
นี่คุณขาวเต็มป่าเลย เดี๋ยวค่อยเฮือนนะพ่อน้องเจ้านายเนาะพ่อน้องเจ้านายว่าสิไปขึ้นปาล์มเด้อจ้ะก็เลยเห็น เดี๋ยวแม่น้องเจ้านายสิพาเก็บจ้าพี่แม่น้องเจ้านายมาก็ไผมาเบิ่งก่อนนะ เด็กชายคอล่อเด้อจ้ะมากับเด็กชายคอล่อผมน้องนายเก็บลูกล่วงอยู่ทางผมเดี๋ยวแม่น้องเจ้านายสิพางัดจ้า นี่จ้า เปิดเสร็จแล้วเด้อจ้านี่ เดี๋ยวแม่น้องเจ้านายสิพาย่างเบิ่งเด้อจ้า อ๋อ เสียดาย กำลังบานเลย เมื่อวานนี่กำลังงามเลยเด้อจ้ะนี่ โอ้ โอ้จุ่มพี่ งามสุด นี่ หลายบักคักเลย จ้า เดี๋ยวแม่น้องเจ้านายสิพางัดเลยเด้อจ้าบัดนี้ โอ้ กองเชียร์เฮาเยอะแยะเลยจ้ะ โอ้ เริ่มเลยเด้อจ้ะ ดอกนี้เห็นไหมน้องแนท น้องแนทมาจากโรงเรียนเด้อจ้ะ มาแล้ว เดี๋ยวก็ไปอีกไหมแน่
ก็ไปอีก
<laughs> นี่ดอกเพิ่นเดี๋ยวสิเอาดอกตูมใส่ตะกร้าก่อนนะจ๊ะ ป๊อด ตีน นี่ แม่น้องเจ้านายงัดซูเลยมือนี่ พอน้องเจ้านายดับปาล์มอยู่จ้ะ ยับมาตามเด้อน้องเน็ต ดอกงามๆเลยจ้ะ เรียงใส่ตะกร้าให้มันสวยๆ แต่ขาเพื่อนอันนี้ ดอกหล่นแล้ว จ้ะ ดอก โอ้ ดอกเฮ็ดเฮา ยังอีกดอกนึงยับมาแบบนี้ ยับมาทีเรื่อยๆจ้ะ นี่ มาใกล้ๆน้องแนทให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งสะใจอย่ามือสั่นเด้อ พ่อแม่พี่น้องติเด้ มือสั่นตาลายเด้ค่อยๆขยับขยื่นเด้ออย่าเป็นแม่น้องเจนายเด้อ
เห็นฮะเนี่ยมีแต่ดอกโผล่ขึ้นมา
เห็นเห็นเห็นโอ้ เดี๋ยว เก็บตัว เพิ่นห่างไกลกันก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวเราค่อยตีเข่าวงกว้างเข้าไปโอ้ ดอก
หมวกหล่น
หมวกกระลุ่น โอเคนี่เด้ตรงนี้ไหมเนี่ย นี่ มือที่เราเก็บอยู่นี่เป็นวันพุธเด้อจ้ะ นี่ เป็นวันพุธ ที่ 11เด้อจ้ะ เอาเด้อบัดนี้น้องนายยับตะกร้าให้นี่ อันนี้เอาไว้แกงกินเองเด้อจ้ะ นี่ ปันน้องแนทแกง น้องแนทยังบ่ทันได้กิน มากินเห็ดเลยบะ อยากอยู่บะ มึงพุ่นนะดอกสะอวนบะ บ่ตอบแสดงว่าบ่ได้อยากกินแกงเห็ด
ความลับก็คือเงินหมด
เงินหมดแล้วมาบ่
บ้าบ่หมดเนาะ
บ่เป็นหยัง บ่เป็นหยัง
แม่ได้ยิน แม่มาแล้ว แม่มาแล้ว
อย่าปาก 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 ยายตึงสิได้ยิน อย่าปาก เอ้า เห็ดเฮาเป็นหยัง ยับมาใกล้ๆ น้องแนท อย่าจ้องไกล นี่จ้ะ
กองก้น
โอ๊ย ได้หั่น นี่เด้ ตัวกินอยู่ข้างใน
เออ เนี่ยเฮาก็กินมันที
เดี๋ยวเฮากินอีกทีนึง มา ยับไปต่อ ตะกร้าผ้ามาใส่เลยสิเต็มอยู่บ่ หมี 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 เสียงพ่อน้องเจ้านายเด้อจ้ะ ครึ่งๆ ครึ่งๆ อยู่ เพิ่นดับปาล์มอยู่ เราต้องฟ้าวเก็บก่อนที่พ่อสิมาฮอด นี่ดอกเพิ่น ไป รัวเลยจ้ะ หรือลกเอาเลยดอกบาน ลกเอาเลยเนาะน้องแนทเนาะ เพิ่นมีหนอน นี่ นี่มีหนอนจ้ะ เริ่มเลย มา บัดนี้ รัวเลยได้ รัวเลย นี่เด้ สุดฮากเลย นี่ บ่ต้องงัดก็ได้นะจ๊ะ โอ้ ดอกกำลังแซ่บเลย แม่น้องเจ้านายมักดอกบานๆ นี่เด้อจ้ะ เพราะว่าแม่น้องเจ้านายมักดอกเพิ่น ดอกเพิ่นสิเข้าน้ำเข้าเนื้อ เพิ่นสิแซ่บ กลมกล่อม แต่ดอกเพิ่นนะ อันนี้บ่ขึ้นเด้อจ้ะ ขึ้นบ่ นี่แน่ นี่ นี่ ถึงคิวแม่น้องเจ้านายแล้วบาดนี้
ต้องเห็นเบื้องหลังตากล้อง
กองก้นอยู่อะ ตากล้อง ตากล้องสู้ชีวิต นี่ ไปทางเพิ่นจ้ะบัดนี้ นี่ขานี่นะ นี่ ดอกบานเฮาก็ลกเอาเลยนะจ๊ะ มาเด้อ มาเด้อจ้า เฮ็ดงานเฮายังสิเห็นเรื่อยๆ อยู่นะจ๊ะ ยังอีกยาวไกล <laughs> นี่ ช่อ เป็นช่อเลย สิเต็มตะกร้าอยู่บ่ มาลุ้นกันจ้ะ นี่เด้ ดอกเพิ่น ถ้ายาวแล้ว เฮาก็ต้องไปตัดตรงนี้ออกจ้ะ เพิ่นมีหนอน เดี๋ยวแม่น้องเจ้านายสิฮักเพิ่นไว้นี่แหละ ให้เพิ่นเป็นเชื้ออยู่นี่ต่อไปจ้ะ ด่วนๆ VIP เลย นี่ไปคุณน้องแนทยังอีก
นี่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 
ยังอีกกระลักกระลุยเลยนี่จ้ะ ไป เอาดอกนี้เลยจ้ะ ดอกบานลุกเอาเลย เฮ็ดหลายๆแม่น้องเจ้านายกับบ่รู้สิตั้งชื่อคลิปว่าจังใดแล้วจ้ะ ให้ภาพบรรยายเอาเลยนะจ้ะ <laughs> สุดคำสิบรรยายคนเก็บกะ ทางพี่น้องแนท เลย นี่ <laughs> ไปหมู่เพิ่นจ้ะ มายับมา มาตามเลย ตามมาตามมา ลุกเลยดิ เอาอย่าลีโล จ้ะ ชึบ ขายาวๆ อีกน้องเล็กอีกดอกนึง นี่ มาพี่ ถอยถอยถอยให้พ่อแม่พี่น้องเบิก ใส่เสียมเฮา มา ขุดอีกจากตรงนี้ ถอนเอาคือป่าดอกไม้นี่ละ ต้นเฮามีปาล์มเนี่ย นี่ นี่ โอ้ย สวยคัก สวยคักสวยแน่เอาดอกขึ้นเนี่ย เสียมโคตร เสียมจนโคตร ดูนะ เสียมจนแอ่น ดินกันเหนียว มาแล้วมาแล้ว มาแล้ว อาวุธนิวเคลียร์มาแล้ว นี่จ้ะ มา อ้อมอีกมามาน้องเนี่ย ใกล้จะเป็นความจริงแล้ว เกือบเต็มตะกร้าแล้วเด้อจ้ะนี่ ดูดู ตากล้องระวังดิ
รุนแรงมาก
โอ้ ตกใจพี่หมี พี่หมี
พี่
นอนรี่อยู่ในกองทาง นี่เห็นนะบะ ตุ้มตุ้มสองดอกนี่ ปาติโต ผู้ใดถามหาให้อยากให้แม่น้องเจ้านายเก็บ แม่น้องเจ้านายเก็บเลยเด้อจ้ะมื้อนี้ เก็บได้แล้ว แต่ถ้าพ่อน้องเจ้านายว่างก็สิให้พ่อน้องเจ้านายเก็บจ้ะ ขุดเห็ดนี่เมื่อยบักคักเด้อจ้ะ
ลดความอ้วนเผาผลาญแคลอรี่
เผาผลาญบ่ บ่ไหวบ่จ้า <laughs> เอาทางนี้หญ้าเกาะเพิ่น ลงมาละ พกเอาเลยจ้ะ นี่แกงใส่หน่อไม้แซ่บๆเนาะ นี่จ้ะ ดอกบาน นี่ กลมกล่อมน้ำยานาง นัวนัว
หิวข้าวหรือเปล่า
<laughs> จัก อันนี้ก็เลย ก็สิประมาณนั้นแหละเด้อจ้ะ หิวข้าวแล้ว นี่ เมนูสิมาทันทีเลยถ้าหิว นี่ ดอกเปิดอันนี้ พี่ ไป แม่มา พ่อก็มาใกล้เลยเด้อบัดนี้ ชึบ เห็นอยู่บ่ ลี่อยู่ในป่าพี่ นี่ จุ่มสุดท้ายเลยเด้อจ้ะบัดนี้
โอ้ย แรงมาก
นี่ หมดเรียบร้อยบาดนี้ เบิ่งเหื่อคุณน่ะ ป๊าด เหื่อตะกร้าเลยเด้อจ้ะ ไป ยับหนีจากพ่อก็จะไปนี่ นี่ผลงานของเฮา พอน้องเจ้านายเจอเด้อจ้ะ แล้วเพิ่นก็ไปขึ้นปาล์มแล้ว เรียบร้อย หนึ่งตะกร้าผ้าเต็มๆเลย ผู้ตะกร้าบักใหญ่เด้อจ้ะนี่ ดอกบานๆ เดี๋ยวสิลวกให้น้องแนทไปภูเก็ตนำเนาะน้องแนทเนาะ บ่ได้มาเอาเห็ดแม่แนทได้ข่าวว่า
มันมาเอาเงิน มาเอาเงิน
<laughs> เอาละจ้า คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้แม่น้องเจ้านายหน่อยเด้อจ้า แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีจ้า
เออ เสือเปิดแอร์